อั่งเปาต้องขอขอบคุณคอมเมนต์นี้มากๆเลยนะคะ จริงๆอยากจะบอกว่าวิธีการทำแคบหมูมีหลายสูตรมากๆ ทั้งตากแดดและไม่ตากแดด ทั้งต้มและไม่ต้ม ทั้งใส่เกลือ และและน้ำส้มสายชูนะคะ และขอการันตีเลยนะคะว่าร้านแคบหมูโคตรแคบหมู by อั่งเปานะคะ ไม่ได้ตากแดด และไม่ได้ใส่น้ำส้มสายชูและเกลือค่ะทุกคน ทุกอย่างสำคัญที่การเจียวนะคะ อั่งเปาจะเจียวแห้งๆแบบนี้ และแช่ไว้ในน้ำมันหมูหนึ่งคืนหรือรอจนเย็นค่ะ นั่นจะในกะละมังนั้นจะเป็นหมูที่ต้มแล้วนะคะ ก็เอาไว้แช่น้ำในอุณหภูมิปกติ โดยที่น้ำไม่ได้ผสมอะไร อั่งเปาก็จะเจียวแบบนี้ค่ะทุกคน การทำแคบหมูนะคะ จะบอกว่าต้องใช้เวลาและอดทนมากๆค่ะ ต่อหนึ่งกระทะ การเจียวหมูก็นะคะ ก็คือเหมือนเป็นการฝึกความอดทนอีกอย่างหนึ่ง ทำให้เราแบบอดทนต่อความร้อน อดทนต่อไฟหน้าเตาแบบนี้นะคะ ก็เลยต้องใส่แมสแบบนี้ค่ะทุกคน และนี่จะเป็นแคบหมูลูกเต๋าจิ๋วที่อั่งเปาเจียวเสร็จแล้วนะคะว่าทำงานกันตั้งแต่เช้า
จะบอก
สู้ขนาดไหนตอนนี้เกือบเวลาสองทุ่มแล้วนะคะ อนาคตเครื่องเจียวหมูต้องมาแน่นอนค่ะ